มากมายหลากหลายชนิดหมึกหลากหลายสายพันธุ์ หอยสดสดๆส่งตรงจากแหล่ง ยังไม่หมด จัดหนักจัดเต็ม ด้วยกุ้งก้ามกรามบางเลนกำแพงแสนนครปฐมตัวใหญ่ไซส์ big มาในราคาปากบ่อ และกุ้งขาวตัวเป็นๆสดๆ จากฟาร์มกุ้งสายฟ้า พร้อมบริการเผาย่างฟรีทุกรายการ ภายในงานยังมีร้านค้ามากมาย อาทิเช่น เจแอนยำนรก ปลากระพงทอดน้ำปลา หอยทอดไส้ทะลัก และยังมีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดจากคาราวานแซ่บแน่แค่ลอง รวมถึงเสี่ยเคนปูม้านึ่ง ปูเนื้อไข่ การันตีความสด ส่งตรงจากทะเลท้าให้ลองมาในราคาพิเศษสุดๆ ถูกและดี มีที่นี่ ตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจร ณ ลานว่างบขสแม่ขจานวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้